สวัสดีเช้าวันอาทิตย์ครับผม มาพบมาเจอกันแล้วกับผมMr.Thanawin ครับผมก็ห่างหายไปนาน คือ ไม่ค่อยได้ทำงานครับผม ก็โดน กักขังบริเวณห้ามออกไปข้างนอกมา จะเดือนแล้วครับผม ก็อยู่ห้อง กินข้าวกล่องครับผมที่นี่เขาจะมีข้าวกล่องมา แจกถึงห้องเลยครับผม
แล้วกี่ตู้เลย
ก็จะมีทั้งอาหารอินเดียและอาหารฟิลิปปินส์นะครับ
ฮะไอหมอมาแล้วหมอมาแล้ว
กินที่ห้องเอ้าหมอมาตรวจพอดี เดี๋ยวให้หมอมาเช็คก่อนเอาเช็ค
ด็อกเตอร์ด็อกเตอร์
นะ
โอ้
เท่าไหร่ 38
36 36.7
36โอ้หลายแต่ว่า <laughs> ก็ทางเจ้านายก็จะให้มาตรวจอุณหภูมิ
36.8 ทำกันโอ้โหกากัน
ทุกวันนะครับ มีคนหนึ่งก็ แยกห้องนอนอยู่คนเดียว เพราะว่า
36.6เลี่ยงกันเลย
ซุ่มเสี่ยง แต่ยังไม่เป็นหรอกแต่ซุ่มเสี่ยงนะครับผมซุ่มเสี่ยงมี
6.8 เนี่ยเลี่ยงกันดีฮะ
เบิ่งมวย
ใครเฉย
ข่อยเบิ่งมวยเมื่อกี้มันอารมณ์
ห้องหนึ่งก็อยู่กันสี่คนครับผมก็จะมาให้ดูข้าวกล่องครับผม
ห่อนมันเลย
มีทั้งข้าวอินเดีย
เบิ่งมวย เบิ่งมวยมันเลยอารมณ์ห่อนมันเลยขึ้น
และของฟิลิปปินส์ครับผมส่วนผมเลือกกินของอินเดียนะครับผม
บักโรนีบักโรนี
อีกสามคนก็กินอาหารฟิลิปปินส์นะครับแต่ละวันก็
บักโรนี
มาไม่เหมือนกันต่างๆนานาครับผมเดี๋ยว
บักโรนีเอาเลย
เปิดให้ดูกล้องหลังครับผม นี่ครับผมอันนี้จะเป็น ข้าวกล่องเป็นอาหารอินเดียนะครับผม
แม่ว่าจะ
ผมกับผู้บ่าวน้องบัวเลือกกินอาหารอินเดียครับผมเพราะว่าอาหารฟิลิปปินส์เบื่อผมมา
เพราะว่าแล้วแต่แม่เยอะแยะที่ไหน
ซ้ำซากจำเจครับผม บางวันก็มาแต่ ผัดเส้น
แล้วแม่ไหนทุกคน
หรือแกงไก่ใส่อะไรใส่ในน้ำส้มสายชูน้ำขาวๆมันคาวครับผม
ใส่ก็บ่อยใส่ก็โดนอ่ะพอดีเขาใส่ไป ใส่ก็ได้
หรือไม่ก็ผัดผัก <laughs> ใส่น้ำมันหอยฟิลิปปินส์ผมก็เบื่อครับ ส่วนก็เลยเลือกกิน อาหารอินเดียครับผมนี่เป็นข้าวกล่องอาหารอินเดียมาดูกันเลยครับผม แต่ละวันนี้ก็มาไม่เหมือนกันนะครับไม่ซ้ำซากครับผม ส่วนรสชาติมันก็ไม่ต้องพูดถึงมันไม่อร่อยหรอก <coughs> ไม่เหมือนเราทำเอง <coughs> ที่นี่ไม่มีห้องครัวให้
ใส่ได้ไหม
ถึงเวลาก็พ่อบ้านจะเอาข้าวกล่องมาตั้งไว้หน้าห้องเราก็ไปหยิบ
เพราะว่าเขา
มากินเลยครับ
ติดมันติดกับไอ้
นี่ครับผม จะมี1 2 3 4 5 6 7ของอินเดียมีเยอะหน่อย อันนี้จะเป็นลัสซี่หรือโยเกิร์ตนั่นเองครับผม
ตัวชุมชนเขาไปคนใส่
ลัสซี่ <coughs> ขอโทษครับผม
ถ้าแม่เขาใส่เขาไม่มียา
ไม่ได้ทำคลิปนานนะพูดนิดหน่อยก็คันคอครับผมอันนี้ก็จะเป็นข้าวครับผมอันนี้
ไม่มีมือมีน้ำยา
เป็นข้าวครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็น ปาราต้านะครับนี่ ส่วนมากผมยังไม่ค่อยกินหรอกไอ้ปาราต้าเนี่ย
หมดแล้วเหรอ
ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ครับผมแล้วก็กินมากไม่ได้มันอ้วนเป็นแป้งนะครับ มีอะไรอีกเอ่ย เป็นไก่ทอด2 ชิ้นสีแดงๆครับผมไก่ทอด
แม่ใจนั่น
2 ชิ้น มี
ที่ไหนอยู่บ้าน
ดาร์ครับผมหรือแกงถั่วเหลืองนั่นเองนี่อันนี้เป็นแกงถั่วเหลืองนะครับนี่ แกงถั่วเหลือง
ทาง ใจงานทำเงินนะ
มีอะไรอีกเอ่ย
ทางใจเงินใหญ่อยู่
อันนี้ก็จะเป็นไก่ทอดเหมือนกันครับผมแต่ทอดคนละอย่างกันนี่ อันนี้มีอยู่
แม่ต่อรองไว้สัก 2,500
3-4 ชิ้นนะครับ
บางทีมันนะ
มีอะไรอีกอันนี้เขาก็เรียกว่าอะไรว่านี่อ๋อแกงผักรวมครับผมใส่ถั่วเม็ดใหญ่ๆเขาเรียกว่าดาราหรืออะไรนี่แหละ
ว่าน่าจะได้อยู่นะผมว่า
ครับ รสชาติก็จืดๆนะครับไม่อร่อยหรอกกินกันตายครับผม
รู้แล้วเรา ถ้ามันเขาพอใจก็ดี
นี่คือ อาหารอินเดียครับผม
พอใจก็จะแจ้งเอาเลยมา
ข้าวกล่องตอนเช้าก็จะมีขนมปังให้ด้วย ขนมปัง
ก็เป็นว่าจะได้จำนายกันเลย
แยมเราขอมาเท่าไหร่ก็ได้นะครับ ต่อไปเราดูอาหารฟิลิปปินส์นะครับผม ฟิลิปปินส์
9,900 9,994
อาหารฟิลิปปินส์ก็จะ มีไม่กี่อย่างวันนี้วันอาทิตย์เนาะวันอาทิตย์ส่วนมากก็จะเป็น ผัดมักกะโรนีครับผม นี่
จ้าจ้าแล้วแต่แม่นะ
เป็นผัด มักกะโรนีแล้วก็
ไม่ต้องไปก็ได้แม่
อันนี้อะไร ไข่ดาวแค่นี้แหละครับผมเนี่ย
เขาบอกเพื่อนเขาขอของบอกมีกัน
<laughs> นี่คืออาหารฟิลิปปินส์ นี่
พวกมีแล้วพวกมีตินนี่แบ่ง
แค่นี้แหละอาหารฟิลิปปินส์ ผมก็เลยไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่เพราะว่ามาวันหนึ่งมาไม่กี่อย่างรสชาติก็มันก็ ไม่อร่อยเหมือนอาหารบ้านเราเนาะไม่ติดปากเนาะ
ผมบอกทำไม
ก็อย่างว่าบ้านเขาว่าอร่อยแต่บ้านเราก็ไม่อร่อยรสชาติมันไม่ติดปาก ก็กาแฟก็ชงกินเองครับผม พรุ่งนี้น่าจะเป็นข้าวคั่วนะพรุ่งนี้อาหารเช้าอาหารฟิลิปปินส์
บอกเขาโลด
น่าจะเป็นข้าวคลุกน้ำมัน ตอนเที่ยงก็จะเป็นแกงไก่อะไรไปงั้นแกงไก่แล้วก็
เงินแม่เนาะเงินแม่ก็ต้องเงินแม่ก็ต้อง
มีนมจืดแอปเปิลคนละลูกครับผมตอนเที่ยงตอนเย็นก็แกงไก่อีกเหมือนเดิม <laughs> กินแต่ไก่แทบทุกวันครับผม หาปลากินแทบจะไม่มีเลยส่วนมากเป็นแต่ไก่นะครับนี่ เลยกินอาหารอินเดียดีกว่าครับผมได้กินหลากหลาย
ครับ
นะ ดู 1 2 3 4โอ้อาหารอินเดียคุ้มอาหารฟิลิปปินส์2อย่าง ผัดเส้นกับไข่ดาว <laughs> นี่ครับผมเป็นไงครับก็เห็นกันแล้วใช่ไหมครับผม
แม่ก็ส่งให้ลูกสาวของไป
อาหาร ฟิลิปปินส์กับอาหารอินเดีย ก็แต่ละวันมาไม่เหมือนกันครับผม
ที่แม่บ่มีที่แม่ก็ส่งบัญชีของ
ตอนเที่ยงก็อีกอย่างตอนเย็นก็อีกอย่างอันนี้เป็นอาหารเช้าครับผมง่ายๆอาหารฟิลิปปินส์ตอนเย็น
ที่แม่บ่มี
บางวันก็เป็นแกงไก่หวานๆใส่น้ำส้มสายชูแล้วก็มีข้าวแค่นั้นแหละแล้วก็มีพวก
แม่ก็ส่งบัญชีของ
นมแล้วก็แอปเปิลลูกหนึ่งนะครับ ส่วนอาหารอินเดียก็จะมีทั้ง
ไม่ต้องเก็บไว้บัญชีของแม่
โรตีมีทั้งแกงผักรวมแกงถั่วเหลืองแกงกะหรี่ไก่บางวันก็เป็นแกงแพะแกงแกะไปงั้นก็ แล้วแต่บางคนเนาะส่วนเพื่อนผมอีก3คนเขาชอบอาหารฟิลิปปินส์
เขาจะ
แต่ผมก็
รู้แล้ว
ไม่ชอบเท่าไหร่เพราะว่ามัน กินไม่ค่อยอยู่ท้องมันไม่มีหลากหลายนะครับ ก็
เขาก็บ่อยู่หรอกว่าอยู่
มารายงานตัวแล้วครับผมหลังจากหายไปนานครับผมเพราะว่า
ไปที่ละร้อย
ติดสถานการณ์โควิด -19 ครับผมออกจากห้องไม่ได้
มันว่าไป 70%ซื้อสายไฟ
โดน
ก่อน
กักขังหน่วงเหนียวไม่ใช่
สายไฟ
โดน
สายไฟสายไฟ
กักบริเวณครับผมไม่ให้ไปทำงานให้อยู่ห้องครับผมมันกลัวเอาเชื้อไปแพร่ระบาดคนอื่นเขา
สายไฟช็อตแบตเตอรี่น่ะแหมสายไฟใส่น่ะ
ก็ต้อง ทำตามกฎเขาครับผม
สายไฟไอ้เอานี่ล่ะ
ก็ยังดีเขามีข้าวมาให้ส่งถึงห้องให้กินนะครับก็ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผม
คู่ละ 37 บาทก็ซื้อของกิน
คิดถึงทุกคน นะครับไม่ได้ลงคลิปนาน
มันเจ้ากระแจกแค่ 37บาทสายไฟนะ
กะว่าจะไปอยู่บ้านว่าจะ ทำจริงๆจังสักหน่อยมาอยู่นี่มันก็อย่างว่าแหละมันถ่ายซ้ำๆซากๆแล้วก็
ที่เกียง
เวลาส่วนมากเราก็เป็นไปทำงานแบบเนี้ย เราไปถ่ายก็ไม่ค่อยมีคนดูผมก็เลยไม่ค่อยได้ลงนะอาหารก็ทำกินไม่ค่อยได้ผมเป็นห้องครัวรวมอะไรแบบเนี้ย
เงินแน่ซื้อวิตามินซีแน่
ออกไปข้างนอกก็
น้ำข้าวกินหรอก
จะไปรีวิวร้านอาหารต่างๆก็ มันไม่ไหวครับผมราคามันแพงไม่เหมือนบ้านเราครับผมและช่องก็ยังรายได้ยังไม่ได้มากมายอะไร
โอ้ยบอกมันจะแว่อยู่เดือนหน้าก็ไม่ไปเอาหรอก
คลิปละ 50 ตังค์คลิปละบาทอะไรแบบเนี้ย <laughs> ก็โอเคครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าคิดถึงทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ แค่นี้ครับผม สวัสดีครับบ๊ายบายครับผม
เดือนหน้า